ดวงประจำวันที่ 12 มกราคม พุทธศักราช 2567 วันนี้มีเส้นทางดวงของเดอะซัน เส้นทางของความสำเร็จความยิ่งใหญ่ความสมบูรณ์ เส้นทางของอำนาจบารมีชื่อเสียงเกียรติยศมาครบนะครับ และเส้นทางของดวงจักรพรรดินี สมบูรณ์นะครับ ร่ำรวยความรักยิ่งใหญ่ทรัพย์สินมากมายมหาศาลเป็นช่วงเวลาที่ดีๆของพี่น้องหลายวันเกิดนะครับ แต่ในขณะเดียวกันก็ยังมีเรื่องบางเรื่องมีจุดบางจุดที่จะต้องระวังนะครับ รายละเอียดต่างๆของดวงมีอะไรมาดูกันได้ในคลิปนี้ครับ สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่านครับ ต่อจากนี้ไปจะเป็นการพยากรณ์ดวงรายวันประจำวันที่ 12 มกราคม พุทธศักราช 2567 พี่น้องที่สนใจในเรื่องของดวงแนวทางชีวิต รวมทั้งเรื่องของโอกาสและโชคลาภมาดูกันได้ในคลิปนี้ครับ เรามาเริ่มต้นจากดวงของคนที่เกิดในวันอาทิตย์กันนะครับ พี่น้องชาววันอาทิตย์วันนี้ดวงจะเป็นอย่างไรบ้างการงานการเงิน ความรักปัญหาอุปสรรคหรือว่าแนวโน้มทิศทางของชีวิตจะเป็นอย่างไรมาดูกันนะครับ สำหรับพี่น้องที่เกิดในวันอาทิตย์นะครับ วันนี้เป็น วันของการแสวงหาจุดเปลี่ยนจุดใหม่ๆและโอกาสนะครับ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการงานการเงินความรักนะครับ เหมือนกับว่าเป็นชีวิตของการ ที่ท่านจะได้เริ่มต้น สิ่งดีๆนะครับ ส่วนรายละเอียดต่างๆของดวงชาววันอาทิตย์จะเป็นอย่างไรบ้าง เรามาเริ่มต้นจากไพ่พยากรณ์ใบที่1คืออัศวินนะครับ เป็นอัศวินเหรียญนะครับ อัศวินเหรียญคือเรื่องของการเงินมาก่อนนะครับ ใครที่รอเงิน ท่านมีโอกาสที่จะได้รับเงิน แล้วก็ได้เริ่มต้น โอกาสดีๆ เกี่ยวกับรายรับรายได้นะครับ อาจจะมีเงินก้อนเข้ามาสักก้อน มาจุนเจือมาได้ใช้จ่ายมาเป็นต้นทุนในการที่จะสร้างอาชีพ แล้วก็ผลประกอบการกำไรที่มีโอกาสก็จะได้รับเงินเข้ามานะครับ ประการต่อมานะครับมาดูส่วนที่2นะครับ พี่น้องที่เกิดในวันอาทิตย์ครับเป็นอัศวินเช่นเดียวกันนะครับ เป็นอัศวิน ถ้วยนะครับ อัศวินถ้วยคือเรื่องของโอกาสเช่นเดียวกันนะครับ คือการเรียนรู้เพื่อที่จะพัฒนาตัวเอง เปลี่ยนแปลงตัวเอง รอบคอบละเอียดในการที่จะมีแผนงานจัดการต่างๆนะครับ บางครั้งก็รอคอยด้วยคำว่าอดทนใจเย็นๆเพื่อที่จะได้ศึกษาเรียนรู้ อะไรที่ไม่ดีเราก็ปรับปรุงแก้ไขใหม่ได้ จนกระทั่งมั่นใจแล้วค่อยเดินหน้าต่อไป โอกาสก็จะดีกว่าคนที่จะทำอะไรแบบไม่มีแผนงาน ไม่มีความละเอียดรอบคอบหรือว่าไม่ได้ศึกษาอะไรเลยนะครับ ประการต่อมาครับมาดูส่วนที่3นะครับเป็นอัศวินอีกเช่นเดียวกันนะครับนั่นคืออัศวินไม้เท้านะครับการงานดีขึ้นนะครับภาพรวมแล้วจะมีการเปลี่ยนแปลงการงานที่น่าพอใจไม่ว่าจะเป็นงานประจำงานส่วนตัวงานฟรีแลนซ์นะครับนี่คือการเริ่มต้นสานต่อและก็จะเกิดความมั่นคงทั้งเรื่องของการงานและก็การเงินด้วยแล้วก็เรื่องของความรักค่อยๆเรียนรู้และก็จะดีขึ้นครับ ต่อมาครับมาดูส่วนที่เป็นเรื่องโชคลาภโอกาสและแนวทางชีวิตสำหรับพี่น้องที่เกิดใน วันอาทิตย์นะครับเป็น The World นะครับนี่คือโอกาสดีมีโชคลาภมีการเปลี่ยนแปลงชีวิตใหม่ๆมีความสำเร็จมีความมั่นคงนะครับสิ่งดีๆจะเกิดขึ้นมีบรรยากาศที่ผ่านอุปสรรคได้นะครับเริ่มต้นสดใสสวยงามโชคไหลมานะครับ สรุปดวงของคนที่เกิดในวันอาทิตย์นะครับวันนี้ดวงคนมีโอกาสในการที่จะเริ่มต้นเรียน แล้วก็พัฒนาตัวเองอบรมเรียนรู้ต่างๆได้ดีขึ้นศึกษาเข้าใจ แล้วก็โอกาสของการงานก็จะตามมาโอกาสการเงินมีโอกาสที่จะได้รับเงินรวมทั้งเรื่องของการที่จะค่อยๆพัฒนาความรักให้เติบโตต่อไปด้วยนะครับทุกอย่างวันนี้เริ่มต้นได้ดีขึ้นเปลี่ยนแปลงมั่นคงต่อไปและมีโอกาสใหม่ๆเข้ามาไม่ว่าจะเป็นเรื่องของโชคลาภทรัพย์สินรายได้ดีมากนะครับมีบรรยากาศใหม่ๆสดใสมากสำหรับพี่น้องที่เกิดในวันอาทิตย์นะครับ ต่อมาเป็นดวงของคนที่เกิดในวันจันทร์นะครับพี่น้องชาววันจันทร์วันนี้ดวงจะเป็นอย่างไรบ้างเรื่องของการงานการเงินความรักปัญหาอุปสรรคหรือว่าแนวโน้มทิศทางของชีวิตโชคลาภจะเป็นอย่างไรมาดูกันนะครับ พี่น้องที่เกิดในวันจันทร์ครับวันนี้นะครับ มีจุดที่ดี และก็มีเรื่องที่ควรระวังนะครับสองส่วนนี้ก็จะมีบรรยากาศคละเคล้ามีบรรยากาศที่ต้องระวังและว่ามีเรื่องที่ดีในการที่จะเปลี่ยนแปลงก้าวสู่ความสำเร็จได้ครับ ส่วนรายละเอียดต่างๆของดวงพี่น้องที่เกิดในวันจันทร์นะครับจะมีอะไรบ้างเรามาเริ่มต้นจากจุดที่ควรระวังกันก่อนนะครับ เริ่มต้นจากไพ่พยากรณ์ใบที่1นะครับคือ5ไม้เท้า การติดต่องาน การพบปะกับผู้คนอาจจะมีเรื่องของความไม่เข้าใจความขัดแย้งปัญหาของการทะเลาะวิวาทตามมาด้วยนะครับเพราะฉะนั้นวันนี้นะครับควรจะเริ่มต้นวันใหม่ด้วย ใจเย็นๆนะครับมีเหตุมีผลตั้งสติทุกครั้งในการที่จะทำธุรกิจติดต่อกับใครก็ตามนะครับ ประการต่อมานะครับมาดูส่วนที่2นะครับเป็น5ถ้วยนี่ก็เรื่องของความหงุดหงิดไม่พอใจกับเรื่องบางอย่างนะครับคือการรอคอยแล้วมันไม่ได้เป็นไปตามที่คาดหวังไว้ก็อาจจะเกิดความรู้สึกที่ไม่ดีได้นะครับ ประการต่อมาครับมาดูส่วนที่3นะครับพี่น้องที่เกิดในวันจันทร์นะครับเป็น8เหรียญนะครับนี่คือโอกาสดีในเรื่องของการเงินนะครับรายรับรายได้ดีขึ้นงานที่จะเด่นในวันนี้สำหรับชาววันจันทร์ก็คืองานที่เป็นเรื่องของงานพิเศษงานที่ใช้ความรู้เฉพาะด้านประสบการณ์ที่แตกต่างกันของแต่ละท่านแต่ละคนนะครับก็จะส่งให้เกิดความมั่นคงในเรื่องของการเงินเข้ามาได้ครับ ประการต่อมาครับมาดูเรื่องที่เป็นส่วนของโชคลาภโอกาสแนวทางชีวิตสำหรับพี่น้องที่เกิดในวันจันทร์นะครับเป็นเทมเพอเรนต์นะครับสิ่งดีๆกำลังจะไหลเข้ามานะครับไม่ว่าจะเป็นโอกาสใหม่ๆโชคลาภการงานการเงินความรักบรรยากาศใหม่ๆนะครับ สรุปดวงของคนที่เกิดในวัน จันทร์นะครับวันนี้ควรระวัง2เรื่องหลักๆคือเรื่องของความขัดแย้งการทะเลาะวิวาทนะครับกับเรื่องที่อะไรบางอย่างที่มันเกิดขึ้นมาไม่เป็นไปตามที่เราตั้งใจไว้นะครับก็อาจจะเกิดความรู้สึกไม่ดีได้แต่ถ้าเผื่อว่าท่านมองให้เห็นคุณค่าของสิ่งนั้นความรู้สึกที่ไม่ดีก็จะหมดไปได้นะครับแล้วก็เริ่มต้นโอกาสใหม่ๆได้การงานจะดีขึ้นการเงินก็จะดีขึ้นเช่นเดียวกันความรักก็จะมีโอกาสสมหวังนะครับและทรัพย์สินรายได้จุดเด่นคือเรื่องของอาชีพ พิเศษนะครับอาชีพเสริมอาชีพอิสระอาชีพที่ใช้ความรู้ความสามารถเฉพาะบุคคลก็จะเป็นที่มาของรายได้เกิดความมั่นคงขึ้นนะครับและวันนี้ยังมีโชคดีด้วยนะครับมีโอกาสทางด้านดีๆเข้ามาตลอดนะครับพี่น้องที่เกิดในวันจันทร์ครับ ต่อมาเป็นดวงของคนที่เกิดในวันอังคารนะครับพี่น้องชาววันอังคารวันนี้ดวงจะเป็นอย่างไรบ้างเรื่องของ การงานการเงินความรักปัญหาอุปสรรคหรือว่าแนวโน้มทิศทางของการแก้ไขโชคลาภจะเป็นอย่างไรมาดูกันนะครับ สำหรับพี่น้องที่เกิดในวันอังคารครับวันนี้จะมีแสงสว่าง เข้ามาท่ามกลางความมืดนะครับสำหรับคนที่เจออุปสรรคจะผ่านอุปสรรคเริ่มต้นเดินหน้าแล้วก็มีความสำเร็จได้นะครับ ส่วนรายละเอียดต่างๆของดวงพี่น้องที่เกิดในวัน อังคารนะครับจะมีอะไรบ้างเรามาดูจุดที่อาจจะเป็นปัญหานิดหนึ่งก่อนนะครับเป็นสี่ดาบ อะไรก็ตามที่เกิดปัญหาที่เราเจอในวันนี้นะครับ มันจะถึงเวลาของการคลี่คลายเปลี่ยนแปลงแบบค่อยเป็นค่อยไป แล้วก็จะผ่านอุปสรรคจากจุดนั้นไปได้นะครับท่านที่เจอปัญหา อย่าเพิ่งเครียดอย่าเพิ่งกังวลจนเกินไปนะครับค่อยๆคิดค่อยๆแก้รอคอยหาจังหวะหาโอกาสดีๆแล้วท่านจะมองเห็นทางแก้ไขและจะพบทางเดินใหม่ๆนะครับรวมทั้งคนที่กำลังมีปัญหาเกี่ยวกับสุขภาพนะครับก็อยู่ในช่วงเวลาของการฟื้นฟูสุขภาพต้องอดทนใจเย็นๆนะครับไม่นานท่านจะกลับมามีสุขภาพแข็งแรงได้นะครับ ประการต่อมานะครับมาดูส่วนที่2นะครับเป็น Hermit นะครับ Hermit คือนักบวช ผู้ที่คอยจุดแสงสว่างให้กับพี่น้องชาววันอังคารนะครับสำหรับคนที่เจออุปสรรคเจอเรื่องยุ่งๆวันนี้นะครับตั้งหลักให้ได้มีเหตุผลมีสติพัฒนาตัวเองได้บางคนก็จะใช้หลักของการทำสมาธิหลักของการพัฒนาจิตใจ สร้างบุญสร้างกุศลหรือไม่บางคนก็จะยึดหลักของการแผ่เมตตาให้กับเจ้ากรรมนายเวรนะครับคนที่เจอปัญหาจากใครบางคนก็จะใช้หลักการนี้อภัยให้ความรู้สึกที่ดีๆเกิดขึ้นนะครับแล้วท่านก็จะผ่านปัญหาได้ผ่านอุปสรรคได้นะครับไม่ตอบโต้ด้วยกำลังด้วยความเข้มแข็งจนเกินไปค่อยๆมี ทางออกนะครับท่านจะพบทางเดินที่ดีขึ้นสิ่งศักดิ์สิทธิ์บุญกุศลจะส่งให้ท่านได้พบกับโอกาสใหม่ๆนะครับท่านจะก้าวหน้าผ่านอุปสรรคได้ครับ ประการต่อมานะครับมาดูส่วนที่3นะครับพี่น้องที่เกิดในวันอังคารครับเป็น1ถ้วยนะครับบรรยากาศที่ดีก็จะกลับมานะครับจากปัญหาที่เราเจอก็จะมีบรรยากาศใหม่เข้ามานะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการติดต่อการสื่อสารการพบปะการลงทุนการทำอะไรก็ตามจะดีขึ้นนะครับมีโอกาสใหม่ๆเข้ามาครับ ต่อมานะครับมาดูส่วนที่เป็นเรื่องโชคลาภวาสนาโอกาสแนวทางชีวิตสำหรับพี่น้องที่เกิดในวันอังคารนะครับเป็น6ไม้เท้านะครับโอกาสใหม่ๆเปิดกว้างนะครับ สำหรับคนที่ไม่ยอมแพ้สำหรับคนที่อดทนและก็เรียนรู้พัฒนาตัวเองจะมีแนวทางที่ดีขึ้นงานดีมีงานเริ่มต้นงานไม่ว่างานหลักงานอาชีพเสริมงานประจำก็จะเติบโตขึ้นมั่นคงขึ้นการเงินก็จะมีเงินเข้ามาความรักก็จะเริ่มดีขึ้นและโชคลาภสิ่งดีๆก็จะค่อยๆไหลเข้ามานะครับ สรุปดวงของคนที่เกิดในวันอังคารนะครับวันนี้ดวงของคนที่จะต้องเรียนรู้พัฒนาตัวเองสร้างอะไรที่ดีๆขึ้นมาจากจิตใจตัวเองนะครับไม่ว่าจะเป็นการพัฒนาเรียนรู้อบรมปฏิบัติตัวเองศึกษาธรรมะนะครับสวดมนต์แผ่เมตตาเหล่านี้ก็จะเป็นพื้นฐานสำคัญในการที่จะส่งให้ชาววันอังคารมีสติปัญญามีความรู้ความสามารถและก็จะผ่านอุปสรรคได้นะครับผ่านทั้งเรื่องของการงานการเงินความรักต่างๆก็จะค่อยๆเปลี่ยนและดีขึ้นนะครับรอคอยโอกาสใหม่ๆก็จะเติบโตขึ้นจะมีแสงสว่างเข้ามาท่ามกลางปัญหาทำให้ท่านเห็นมองเห็นทางเดินมั่นคงขึ้นนะครับและโอกาสใหม่ๆก็จะตามมานะครับพี่น้องที่เกิดในวัน อังคารครับ ต่อมาเป็นดวงของคนที่เกิดในวันพุธพี่น้องชาววันพุธวันนี้ดวงจะเป็นอย่างไรบ้างการงานการเงินความรักปัญหาอุปสรรคแนวโน้มทิศทางชีวิตโชคลาภจะเป็นอย่างไรมาดูกันนะครับ พี่น้องที่เกิดในวันพุธครับวันนี้ แม้ว่าจะเจอปัญหา ท่านมีโอกาสที่จะผ่านอุปสรรคได้นะครับเป็นช่วงเวลาที่สามารถก้าวพ้นจากอุปสรรค แล้วก็เดินหน้าตะลุยไปข้างหน้า ได้นะครับ ส่วนรายละเอียดต่างๆของดวงชาววันพุธจะเป็นอย่างไรบ้างเรามาเริ่มต้นจากไพ่พยากรณ์ใบที่1นะครับมาดูของชีวิตนักสู้ก่อนนะครับอัศวินดาบนะครับวันนี้มีเรื่องต้องสะสางต้องแก้ไขต้องดูแลเป็นพิเศษไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการงานนะครับก็คืออดทนมุ่งมั่นแล้วก็เข้มแข็งนะครับบางคนย้ายงานด้วยบางคนต้องเดินทางด้วยนะครับนี่คือการเปลี่ยนแปลงด้วยความมั่นใจว่าท่านจะต้องผ่านอุปสรรคได้ครับ ประการต่อมาครับมาดูส่วนที่2เป็น2ดาบนะครับการติดต่อการสื่อสารการลงทุน ก็มีโอกาสประสบผลสำเร็จนะครับวันนี้จะมีสัญญามีข้อตกลงใหม่ๆเข้ามานะครับหรือไม่ก็คนที่มีการทำธุรกิจผ่านสื่อออนไลน์ก็จะมีงานเข้า มากเป็นพิเศษนะครับรวดเร็วขึ้นด้วยนะครับแต่ในขณะเดียวกันท่านก็ต้องทำด้วยความรอบคอบป้องกันข้อผิดพลาดใจร้อนนักก็ไม่ค่อยดีนะครับละเอียดใจเย็นๆระมัดระวังป้องกันข้อผิดพลาดดีกว่านะครับ ประการต่อมานะครับมาดูส่วนที่3กันนะครับพี่น้องที่เกิดในวันพุธครับเป็น8ถ้วยนะครับเรื่องของโอกาสดีในการที่ชาววันพุธจะผ่านอุปสรรคแก้ไขปัญหาได้ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการงาน มีโอกาสใหม่ๆเข้ามานะครับบางคนย้ายงานเปลี่ยนงานบางคนเดินทางเพื่อที่จะรับงานที่ใหม่ได้งานตรงกับความต้องการมีความมั่นคงขึ้นการเงินก็เช่นเดียวกันนะครับมีโอกาสที่จะได้รับเงินแก้ไขปัญหาของการเงินได้มีเงินเข้ามาตลอดนะครับความรักก็จะสมหวังแก้ไขปัญหาความรักได้นะครับหรือไม่คนที่อกหักก็มีโอกาสที่จะมีคนเข้ามาดูแลหัวใจได้นะครับสุขภาพก็เช่นเดียวกัน มีโอกาสที่จะฟื้นฟูสุขภาพได้นะครับมั่นคงแข็งแรงต่อไปครับ ต่อมานะครับมาดูส่วนที่เป็นเรื่องโชคลาภวาสนาโอกาสและแนวทางชีวิตนะครับพี่น้องที่เกิดในวันพุธครับเป็นเด็กถือไม้เท้านะครับเป็นเรื่องของโอกาส โอกาสคือบทบาทหน้าที่ที่แตกต่างกันไปนะครับไม่ว่าจะเป็นหัวหน้าเป็นเจ้านายเป็นครูบาอาจารย์เป็นพ่อแม่ก็จะมีโอกาสในการที่จะทำหน้าที่ของตัวเองแบบที่มีความพอใจทำและมีความสุขในการที่จะดูแลคนที่เรารับผิดชอบนะครับนั่นเป็นโอกาสงานของท่านก็จะเด่นขึ้นนะครับ สรุปดวงของคนที่เกิดในวันพุธนะครับวันนี้ดวงคนมีเรื่องต้องสะสางมีปัญหาต้องแก้ไขมีการเดินทางมีการเปลี่ยนแปลงการงานมีความมุ่งมั่นความอดทนเป็นพิเศษเพื่อที่จะผ่านอุปสรรคแล้วก็จะได้รับความสำเร็จต่อไปนะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการงานการเงินความรักนะครับมีสิ่งดีๆเกิดขึ้นมานะครับมีความสำเร็จรออยู่ข้างหน้านะครับมีโอกาสใหม่ๆเข้ามาเรื่องโชคลาภก็จะอยู่ในเกณฑ์ที่ดีครับพี่น้องที่เกิดในวันพุธครับ ต่อมาเป็นดวงของคนที่เกิดในวัน พฤหัสบดีนะครับพี่น้องชาววันพฤหัสบดีเส้นทางดวงวันนี้จะเป็นอย่างไรบ้างเรื่องของการงานการเงินความรักปัญหาอุปสรรคและแนวทางชีวิตจะเป็นอย่างไรมาดูกันนะครับ สำหรับชาววันพฤหัสบดีนะครับวันนี้นะครับมีโอกาสดีในเรื่องของอสังหาริมทรัพย์นะครับเด่นมากนะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องของบ้านที่ดินรวมทั้งเรื่องของการขยายงานสร้างงานใหม่ๆด้วยนะครับส่วนรายละเอียดต่างๆของดวงมีอะไรบ้างมาดูกันนะครับ เรามาเริ่มต้นจากไพ่พยากรณ์ใบที่1นะครับพี่น้องที่เกิดในวันพฤหัสบดีครับมาเริ่มต้นจากสเตรงความเข้มแข็ง พลังวันนี้มีพลัง มีความคิดที่เริ่มสร้างสรรค์มีความคิดที่ไม่รู้จบคือพลังงานวันนี้เหลือเฟือ นะครับคิดงานสร้างงานตลอดนะครับมีการเปลี่ยนแปลงมีการแก้ไขปัญหาคือจับอะไรทุกอย่างก็จะเป็นงานเป็นอะไรที่มันดีขึ้นมันเปลี่ยนแปลงได้รวดเร็วขึ้นสุภาพสตรีชาววันพฤหัสบดีมีบทบาทของคนที่จะเป็นผู้นำเพิ่มขึ้นเป็นพิเศษด้วยนะครับไม่ว่าจะเป็นการสร้างงานแก้ไขปัญหา จุดเด่นดีเยี่ยมนะครับแก้ไขปัญหาได้และก็ทำงานได้เด่นด้วยนะครับ ประการต่อมาครับมาดูส่วนที่2นะครับเป็น8ไม้เท้านี่คือการขยายงานได้นะครับงานใหม่ก็มีงานเก่าก็ดีคือเพิ่มตรงนั้นขยายตรงนี้ตลอดนะครับ แล้วก็โอกาสใหม่ๆก็จะตามมาและโอกาสที่ดีคือเรื่องของอสังหาริมทรัพย์เด่นตามมาด้วยนะครับไม่ว่าเป็นการสร้างบ้านได้บ้านใหม่ได้ที่ดินเปลี่ยนแปลงตรงนั้นตรงนี้เด่นขึ้นมานะครับคนที่รอคอยโอกาสอยากจะมีบ้านสักหลัง ก็ถือว่าเป็นช่วงเวลาที่ดีสำหรับชาววันพฤหัสบดีครับ ประการต่อมาครับมาดูส่วนที่3นะครับพี่น้องที่เกิดในวันพฤหัสบดีครับเป็นสตาร์นะครับนี่คือการเปลี่ยนแปลงที่ดีขึ้นปัญหาที่อาจจะมีมาก่อนหน้านี้นะครับวันนี้ก็ชำระสะสางจัดการปัญหาต่างๆได้คลี่คลายปัญหาได้แล้วก็เดินหน้าต่อไปมีงานมีเงินมีชีวิตที่ดีขึ้นมีจังหวะของการเคลื่อนไหวที่เป็นรูปธรรมชัดเจนขึ้นแล้วสิ่งดีๆก็จะไหลเข้ามาครับ ต่อมาครับมาดูส่วนที่เป็นเรื่องโชคลาภวาสนาโอกาสหรือว่าแนวทางชีวิตสำหรับพี่น้องที่เกิดในวันพฤหัสบดีครับเป็น1ดาบนะครับวันนี้มีพลังนะครับพลังของสติปัญญาพลังกายพลังใจเด่นขึ้นมาก็จะเป็นเรื่องของความสำเร็จที่จะตามมานะครับเริ่มต้นจากพลังของท่านก็จะเป็นที่มาของความสำเร็จโอกาสอยู่ไม่ไกลเกินเอื้อมไม่ว่าจะทำอะไรก็จะดีขึ้นนะครับ สรุปดวงของคนที่เกิดในวันพฤหัสบดีวันนี้ดวงของคนที่จะมีพลังมีความสามารถมีความรู้มีเรื่องของความคิดสร้างสรรค์แบบไม่รู้จบนะครับคิดงานสร้างงานอยู่ตลอดเวลาแก้ไขปัญหารวดเร็วฉับพลันแล้วก็เรียนรู้อะไรใหม่ๆได้ดีเยี่ยมนะครับจะมีการเปลี่ยนแปลงที่ดีขึ้นจากปัญหาอุปสรรคต่างๆก็จะคลี่คลายปัญหาได้แล้วก็เริ่มต้นโอกาสใหม่ๆได้นะครับการงานการเงินความรักชีวิตดีขึ้นรวมทั้งเรื่องของโอกาสที่เกี่ยวข้องกับอสังหาริมทรัพย์เด่นนะครับมีโอกาสที่จะได้บ้านได้ที่ดินเปลี่ยนแปลงอะไรที่ ไม่ดีให้กลับมาดีได้เด่นได้ด้วยพลังที่มีอยู่ในตัวตนของชาววันพฤหัสบดีครับ ต่อมาเป็นดวงของคนที่เกิดในวันศุกร์พี่น้องชาววันศุกร์เส้นทางดวงวันนี้จะเป็นอย่างไรบ้างเรื่องการงานการเงินความรักปัญหาอุปสรรคและแนวทางชีวิตโชคลาภจะเป็นอย่างไรมาดูกันนะครับ สำหรับชาววันศุกร์นะครับวันนี้เด่นมากนะครับมีดวงจักรพรรดินี ดวงของเดอะซันดวงของความเข้มแข็งดวงของโชคลาภดวงของ อำนาจวาสนาด้วยนะครับ รายละเอียดต่างๆของดวงชาววันศุกร์จะมีอะไรบ้างมาเริ่มต้นจากไพ่พยากรณ์ใบที่1คือจักรพรรดินีนะครับนี่คือโอกาสดีเยี่ยม มั่นคงสมบูรณ์ การงาน ลงตัวมากนะครับเติบโตมั่นคงสมบูรณ์แบบ รับงานรับเงินเยอะๆด้วยนะครับวันนี้เงินเข้า นับเงินแบบเพลินมีความสุขมากนะครับและความรักยังมีจุดเด่นด้วยนะครับเป็นดวงจักรพรรดินีมีดวงของคนที่มีองค์ประกอบที่จะได้รับความสมบูรณ์มั่นคงโดยเฉพาะท่านสุภาพสตรีวันนี้เด่นในเรื่องของความมั่นคงร่ำรวยความรักดีมากด้วยนะครับ ประการต่อมาครับมาดูส่วนที่2นะครับเป็นเดอะซัน นี่เป็นดวงของท่านสุภาพบุรุษเด่นนะครับเด่นไม่แพ้กันนะครับวันนี้อำนาจบารมีชื่อเสียงเกียรติยศความสำเร็จโชคลาภตามมาด้วยคือเปลี่ยนแปลงสถานการณ์พลิกวิกฤตเป็นโอกาสทองมีความยิ่งใหญ่มากผ่านสถานการณ์ที่ไม่ดีได้แบบสง่าผ่าเผย มีชื่อเสียงกระจรกระจายดีเยี่ยมนะครับประสบผลสำเร็จได้ดีมากๆนะครับ ประการต่อมาครับมาดูส่วนที่3นะครับพี่น้องชาววันศุกร์ครับเป็น7ไม้เท้าเรื่องของการงานนะครับทุกสนามของการแข่งขันในรูปแบบไหนรับมือได้ผ่านได้และประสบความสำเร็จได้นะครับ ประการต่อมาครับมาดูส่วนที่เป็นเรื่องโชคลาภโอกาสแนวทางชีวิตสำหรับพี่น้องที่เกิดในวันศุกร์นะครับเป็น6เหรียญนะครับวันนี้ได้เงินเยอะจ่ายเงินเยอะใจสปอร์ตนะครับโชคลาภมาตลอด เป็นสะพานของการเงินเป็นสะพานของการสร้างบุญกุศลได้ดีด้วยนะครับ สรุปดวงของคนที่เกิดในวันศุกร์นะครับวันนี้ดวงเด่นทั้งสุภาพบุรุษและสุภาพสตรีนะครับมีดวงจักรพรรดินีมั่นคงสมบูรณ์แบบทรัพย์สินรายได้ความรัก ดีมากนะครับและก็ดวงของเดอะซันดวงอาทิตย์ที่สาดแสงมาผ่านพ้นปัญหาได้มีความสำเร็จอย่างยิ่งใหญ่โชคลาภบารมีเต็มที่นะครับแล้วก็มีองค์ประกอบของคนที่จะได้รับความสำเร็จทุกอย่างทุกด้านนะครับวันนี้ดีเด่นสุดยอดนะครับพี่น้องที่เกิดในวันศุกร์ครับ ต่อมาเป็นดวงของคนที่เกิดในวันเสาร์นะครับพี่น้องชาววันเสาร์วันนี้ดวงจะเป็นอย่างไรเรื่องของการงานการเงินความรักปัญหาอุปสรรคแนวทางชีวิตโชคลาภเป็นอย่างไรมาดูกันนะครับ สำหรับพี่น้องที่เกิดใน วันเสาร์นะครับวันนี้การงานยังเด่นนะครับการติดต่องานงานประสบผลสำเร็จทรัพย์สินรายได้ยังดีนะครับแต่ว่าอาจจะมีเรื่องของความเครียดความกังวล รายละเอียดต่างๆของดวงจะมีอะไรบ้างเรามาดูกันนะครับเรามาเริ่มต้นจากไพ่พยากรณ์ใบที่1คือเด็กถือ ดาบนะครับ เด็กถือดาบคือปัญหา ที่จะต้อง แก้ไข เรื่องของลูกหลานบริวาร เป็นปัญหาให้ชาววันเสาร์ต้องดูแลเป็นพิเศษในวันนี้นะครับตามบทบาทตามหน้าที่ต่างๆที่แตกต่างกันไปรวมทั้งคนที่เป็นครูบาอาจารย์ก็จะมีเรื่องของลูกศิษย์ด้วยต้องดูแลกันนะครับวันนี้ต้องดูแลมากเป็นพิเศษด้วย ประการต่อมาครับมาดูส่วนที่2เป็นราชินีถ้วยนะครับมีงาน เด่นสมบูรณ์นะครับองค์ประกอบของคนที่จะมั่งมีสีสุขนะครับมีทรัพย์สินมีรายได้มีปัจจัยภายนอกบริบูรณ์บ้านที่ดินรถยนต์องค์ประกอบของความมั่งคั่งทั้งหลายทั้งปวงมีพร้อมแต่ว่าองค์ประกอบของความสุขทางใจยังไม่มีนะครับท่านอาจจะรอคอยบางอย่างรออะไรสักอย่างที่จะมาเติมเต็มให้ใจของท่านมีความสุขนะครับรวมทั้งการรอเกี่ยวกับความรักด้วยนะครับ ประการต่อมานะครับมาดูส่วนที่3นะครับพี่น้องที่เกิดในวันเสาร์นะครับเป็น2เหรียญนะครับมีเหตุจำเป็นที่จะต้องใช้จ่ายเงินจำนวนมากนะครับหรือไม่ก็จ่ายเงินแบบที่ไม่รู้ตัวด้วยนะครับก็ฝากกันเป็นแนวทางนะครับไม่ว่าจะมีทรัพย์สินรายได้แต่ว่าบางทีก็จ่ายแบบไม่มีความสุขที่จะจ่ายก็เป็นความทุกข์ยุ่งยากเหมือนกันนะครับ ประการต่อมาครับมาดูเรื่องที่เป็น เรื่องของ โชคลาภนะครับพี่น้องชาววันเสาร์นะครับจะมีทางเป็นอย่างไรมาดูกันนะครับเป็น ราชินีพระจันทร์นะครับโชคลาภมีนะครับมีงานมีเงินนะครับมีการติดต่อการสื่อสารมีชื่อเสียงประสบความสำเร็จนะครับแต่ว่าอาจจะมีปัญหาเรื่องของความรักไม่ลงตัวมีความเครียดมีความกังวลนะครับ สรุปดวงของคนที่เกิดในวันเสาร์นะครับวันนี้ดวงของการงานการเงินยังดีนะครับมีความสำเร็จมีความพร้อมมีความมั่งคั่งร่ำรวยนะครับแต่ว่ามีปัญหาเรื่องของสภาพจิตใจรอคอยบางอย่างรอคอยความรักหรือไม่ก็มีปัญหาความรักยังไม่ลงตัวนะครับโชคลาภก็ยังมีโอกาสเข้ามาตลอดนะครับดูแลเรื่องของสุขภาพทางด้านจิตใจนะครับแล้วท่านก็จะได้รับโอกาสใหม่ๆนะครับพี่น้องที่เกิดในวันเสาร์ครับ เอาละครับวันนี้หมอฮักก็พยากรณ์ดวงของพี่น้องมาครบทุกวันแล้วนะครับเรื่องของการงานการเงินความรักปัญหาอุปสรรคและแนวทางชีวิตรวมทั้งเรื่องของโชคลาภนะครับพี่น้องที่เข้ามาดูขอให้ใช้วิจารณญาณในการดูควบคู่กันไปด้วยขอบคุณทุกท่านที่เข้ามาดูและยังช่วยกรุณากดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กับหมอฮักนะครับเอาละครับวันนี้ลาไปก่อนขอให้ทุกท่านจงได้รับแต่สิ่งที่ดีๆมีความสุขสำเร็จสมหวังมั่นคงรุ่งเรืองร่ำรวยทุกท่านทุกคนนะครับสวัสดีครับ